สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้แอดอยู่บริเวณถนนโคสิตสกุลนะครับ ที่อำเภอบ้านโป่ง ราชบุรีนะครับ แอดกำลังจะไปบริเวณสถานีบ้านโป่งนะครับ เห็นเขาบอกกันว่าวันนี้ขบวนที่ 985 นะครับ พ่วงตู้บพหมาด้วยนะครับ โบกี้สัมภาระห้ามล้อนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปที่สถานีบ้านโป่งนะครับ อีกประมาณ 100 เมตรนะครับ ก็จะถึงสถานีบ้านโป่งแล้วนะครับ ตอนนี้ขบวนน่าจะมาจอดอยู่ที่สถานีบ้านโป่งแล้วนะครับ เพราะว่าขบวนที่ 985 นะครับ สินค้าที่บ้านโป่งเยอะมากนะครับ มาแต่ละครั้งก็จอดนานมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปรอรับชมกันนะครับ ที่สถานีบ้านโป่ง สวัสดีครับเพื่อนๆ FC นะครับ ช่องหนองปลาดุกชาแนลนะครับ แอดพาเพื่อนๆนะครับ มาชมตู้บพหนะครับ 1107 นะครับ SRT นะครับ ตัวนี้สีใหม่นะครับ ปรับปรุงใหม่นะครับ ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ช่องใส่สินค้านะครับ สามารถขึ้นได้สะดวกกว่าเดิมนะครับ เราจะเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์นะครับ อยู่บนโบกี้นะครับ สัมภาระนะครับ ห้ามล้อนะครับ นี่คือขบวนสินค้าที่ 985 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุไหงโกลกนะครับ จอดอยู่ที่สถานีบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับ ตู้บพหนะครับ 1107 วันนี้ทำขบวนโดย GEA นะครับ เห็นด้านข้างนะครับ 4546 นะครับ สำหรับขบวนเจ้าขบวนสินค้าพัสดุห่อส่งด่วนที่ 985 เนี่ย ต้นทางกรุงเทพนะครับ ปลายทางสุไหงโกลก ถือว่าเป็นขบวนที่เดินทางไกลนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงได้หัวรถจักร GEA เนี่ย เครื่องยนต์ก็ 2,500 แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์คัมมินนะครับ KTA-50L ตัวนี้นะครับ แรงมากๆขอบอก ตัวนี้ความยาวของเจ้ารถจักรหัวรถจักรนะฮะความยาวของหัวรถจักร GEA เนี่ย 19 เมตรกว่าๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับเจ้าปู่ GEK แล้วก็ ปู่ GEK สั้นกว่าประมาณ2เมตร70เกือบ3เมตรเลยทีเดียว นะครับสำหรับหัวรถจักร สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ขบวน 985 สินค้าพัสดุห่อส่งด่วน นี่นะครับตู้บพหนะครับวันนี้ 1107 นะครับ มากับขบวน 985 ด้วยนะครับ สีสวยเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นี่นะครับสวยงามเลยทีเดียวแอดชอบมากเลยสีนี้กำลังเคลื่อนตัวออกจาก สถานีบ้านโป่งนะครับ นี่ก็เป็นอาคารหลังใหม่ของสถานีบ้านโป่งนะครับเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่นะครับ GEA 4546 สวยงามเลยทีเดียว นี่นะครับอาคารหลังใหม่ของสถานีบ้านโป่ง ถ้าเสร็จแล้วจะดูดีมากๆเลยครับไฮโซมากๆ แล้วพบกันใหม่นะครับ